ความรู้สึกโดดเดี่ยวเริ่มชัดเจนจนกระทั่งมีคำถามจากชาวบ้านนะคะรัฐบาลเพิ่นบ่ฮู้เลยเหรอคะว่าเฮากำลังประสบปัญหาหยังอยู่รัฐบาลเพิ่นบ่คิดจะซ่อยเหลือเฮาเลยบ่คะนี่คือคำถามจากปากประชาชนสะท้อนความห่างเหินระหว่างรัฐและเกษตรกรได้อย่างชัดเจนที่สุดและสะท้อนถึงความไม่เข้าใจของรัฐที่มีต่อปัญหาประชาชน โรคลัมปีสกินได้แพร่เข้ามาในประเทศของเราตั้งแต่ต้นเดือนมีนาโรคระบาดนี้ได้ระบาดไปทั่วประเทศโดยเฉพาะภาคอีสานภาคเหนือและภาคตะวันตกการระบาดครั้งนี้เกษตรกรหลายครอบครัวถึงขั้นสิ้นเนื้อประดาตัวนี่คือชีวิตของเกษตรกรในชนบทที่ยากจนและมีทางเลือกไม่มากนักค่ะท่านประธานในวันที่วัวป่วยและไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าจะต้องรักษาอย่างไรเกษตรกรต้องเผชิญปัญหาไปตามยถากรรมตอนนี้ดิฉันจะขออนุญาตโชว์คลิปนะคะซึ่งจะแสดงถึงความทุกข์ร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวอย่างชัดเจนที่สุด
ให้หมู่ฉันไปกู้หนี้กลุ่มเลี้ยงโค หมู่ฉันก็เอาเลี้ยงโคมาแล้วไปปลูกหญ้าก็ว่าไปปลูกหญ้าว่าบ่ให้ค่าเกี่ยวข้าว บัดหมู่ฉันเลี้ยงวัวแล้ววัวตายก็บ่มีผู้มาเบิ่งแต่ตกลงผู้ใดสิมาซอยหมู่ฉัน
เสียใจเด้
มันเหลือใจกัน โอกาสว่าดีใจว่าสิได้ขายบ่
ค่ะท่านประธาน
เพราะว่ารัฐบาลเพิ่นก็ลดพักหนี้ให้อยู่
นี่คือความทุกข์ของพี่น้องเกษตรกรนับแสนราย เป็นความทุกข์ยากที่ไม่เคยมีรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรคนไหนเคยทำกับเกษตรกรได้ขนาดนี้มาก่อนค่ะ จากมีนามาเมษาพฤษภาการตอบรับจากภาครัฐจึงเงียบกริบค่ะความรู้สึกโดดเดี่ยวเริ่มชัดเจนจนกระทั่งมีคำถามจากชาวบ้านนะคะถามดิฉันว่าท่านสส รัฐบาลเพิ่นบ่ฮู้เลยเหรอคะว่าเฮากำลังประสบปัญหาหยังอยู่รัฐบาลเพิ่นบ่คิดจะซ่อยเหลือเฮาเลยบ่คะนี่คือคำถามจากปากประชาชนค่ะท่านประธาน นี่เป็นคำถามที่เรียบง่ายตรงไปตรงมาแต่สะท้อนความห่างเหินระหว่างรัฐและเกษตรกรได้อย่างชัดเจนที่สุด และสะท้อนถึงความไม่เข้าใจของรัฐที่มีต่อปัญหาประชาชนการปล่อยปละละเลยไม่ควบคุมการระบาดณวันนี้จำนวนวัวตายสะสมตัวเลขแตะครึ่งแสนนะคะจำนวนวัวป่วยสะสมมากกว่าครึ่งล้านค่ะค่ายาที่ชาวบ้านต้องจ่ายไปยาเถื่อนวัคซีนเถื่อนอีกส่วนหนึ่งค่าความเสียหายผลิตภาพและสูญเสียการเจริญพันธุ์วัวเป็นหมันไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตรวมความเสียหายครั้งนี้เป็นเงินนับหมื่นล้านค่ะที่เจ็บปวดก็คือเงินจำนวนนี้เป็นเงินออมของเกษตรกรรายย่อยทั่วประเทศค่ะที่ต้องจ่ายเพื่อสังเวยความไม่รู้ปัญหาภูมิปัญญาไม่มีของรัฐมนตรีที่ชื่อเฉลิมชัยศรีอ่อนค่ะดิฉันไม่ทราบว่ารัฐมนตรีท่านนี้จะรู้หรือไม่ ว่าเงินเยียวยาที่ท่านกำหนดขึ้นมานั้นมันเป็นเพียงเศษความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรเพราะท่านคิดเพียงมูลค่าของราคาวัวท่านยังไม่ได้คำนึงถึงด้านการสูญเสียผลิตภาพด้านอื่นๆท่านไม่คำนึงอัตราของการแลกเนื้อที่ลดลงวัวที่อ่อนแอโตช้าวัวที่เป็นหมันลูกวัวที่ควรจะได้จากพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันเป็นเรื่องความสูญเสียโอกาสอื่นๆค่ะที่กระทบต่อความมั่นคงอันแสนเปราะบางของครอบครัวเกษตรกรแม้ว่าโรคลัมปีสกินจะเป็นโรคอุบัติใหม่ในไทยแต่โรคนี้ไม่ใช่โรคใหม่ค่ะโรคนี้เคยระบาดในหลายประเทศรวมทั้งในทวีปเอเชียของเรามีข้อมูลและองค์ความรู้จากหลายสถาบันจากหลายแหล่งองค์การอาหารและการเกษตรแห่งสหประชาชาติหรือ FAO ก็ได้ส่งหนังสือเตือนค่ะตั้งแต่เดือนตุลาคมพ.ศ. 2563 ให้เฝ้าระวังประเทศไทยพม่าลาวเวียดนามจัดอยู่ในประเทศที่มีความเสี่ยงสูงและควรเตรียมรับมือกับการระบาดของโรคตั้งแต่เดือนตุลาคม 2563 หน่วยงานด้านการเกษตรและประมงจากเซาท์แอฟริกาก็ได้ให้ข้อมูลเรื่องพฤติกรรมของโรคนี้ว่าโรคนี้มีความรุนแรงมากอัตราการระบาดจะมีถึง 5-45% อัตราการตายมีถึง 10% ความร้ายแรงของโรคมากสุดก็คือตายที่รอดก็มีผลิตภาพลดลงเช่นโตช้าที่สำคัญก็คือวัวที่หายแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นหมันถาวรค่ะประเทศไทยเรามีวัวอยู่7ล้านตัวดังนั้นการติดเชื้ออาจจะไปถึง 700,000 ถึง 35,000 ตัวอัตราการตายอาจสูงถึง 70,000 ถึง 350,000 ตัวนี่คือความเสียหายที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นซึ่งเราสามารถประเมินได้ค่ะคำเตือนก็มีค่ะความรู้ก็มีที่ไม่มีคือใจของรัฐมนตรีค่ะเพราะรัฐมนตรีไม่มีใจที่จะดูแลเกษตรกรค่ะความเสียหายจึงเกิดขึ้นจริงการปล่อยปละละเลยให้โรคนี้ระบาดหนักยาวนานถึง5เดือนนี่คือใบเสร็จของความไม่มีใจในการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรค่ะแต่ที่โชคร้ายไปกว่านั้นค่ะนายกรัฐมนตรีที่ไม่มีภูมิปัญญาก็เลือกหยิบรัฐมนตรีที่เหลวไหลไร้ภูมิปัญญาพอกันมานั่งในตำแหน่งเจ้ากระทรวงที่กุมความเป็นความตายของพี่น้องเกษตรกรกว่าครึ่งประเทศนี่มันคือข้อผิดพลาดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนายกรัฐมนตรีค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาการกระทำเช่นนี้มันเป็นการสะท้อนให้เห็นชัดว่าหัวใจของท่านไม่ได้อยู่ที่ประชาชนหัวใจของท่านไม่ได้อยู่ที่ผลประโยชน์ของประเทศท่านอาจจะคิดแค่การรักษาสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมเพื่อรักษาอำนาจของตัวท่านเองดิฉันขอยืนยันความเห็นเดิมค่ะว่าทั้งนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นบุคคลซึ่งไร้ความรู้ความเข้าใจในปัญหาไร้ภูมิปัญญาที่จะนำมาแก้ไขปัญหาและไม่มีใจที่จะแก้ปัญหาให้กับประชาชนค่ะ ท่านจะเหลือคุณสมบัติอะไรให้อยู่ต่อคะขอให้ท่านได้มีสำนึกของความละอายแก่ใจค่ะท่านจะอยู่ต่อเพื่ออะไรล่ะคะดิฉันจะไม่ขอกล่าวหาว่าท่านหน้าด้านค่ะเพราะที่ด้านไปกว่าหน้าคือใจของท่านค่ะท่านไม่เหลือความชอบธรรมใดๆที่จะอยู่ในตำแหน่งนี้ต่อไปขอบคุณค่ะท่านประธาน